สวัสดีครับสวนเกษตรเคอร์ฟิว สองพันยี่สิบ บายนายช่างครับผม วันนี้เรามาทดสอบนะครับกับ การใช้วัสดุนะครับ หรือว่าพืชที่เรามีอยู่นะครับ เอามาบ่มกล้วยนะครับ พืชที่เราใช้ในการบ่มกล้วยเนี่ยก็คือพืชที่มีสารเอทิลีนค่อนข้างสูง ซึ่งการวิจัยเนี่ยเขาวิจัยมาแล้วว่าพืช สี่ห้า ชนิดพวกนี้ครับเขาจะมีเอทิลีนสูง แล้วเอทิลีนเนี่ยมันสามารถที่จะขับคลอโรฟิลล์นะครับ ขับคลอโรฟิลล์ที่มันเป็นของกล้วยสีเขียวเนี่ยกล้วยที่เราแก่แล้วเนี่ยเราเอามาบ่มนะครับ เอามาบ่มเพื่อให้มันสุกงอมนะครับ เราสามารถที่จะเอาพืชพวกนี้ครับที่มีสารเอทิลีนเนี่ยเพราะเอทิลีนเนี่ยมันจะไปทำปฏิกิริยา ถ้าสมมุติว่าพืชเนี่ยมันเป็นแผลเพราะว่าเราตัด เราหั่นหวีกล้วยออกมาเป็นหวีๆมาแล้วเนี่ย เราก็เอา ไอ้ตัวของ เอ่อเมื่อมันเกิดเป็นแผลปุ๊บเนี่ยไอ้ตัวของสารเอทิลีนที่มันอยู่กับ ที่มันอยู่กับไอสารพืช ที่มันอยู่กับพืชนะครับที่มันอยู่กับพืช สี่ห้า ชนิดเนี้ยแต่ว่าวันนี้เราจะทดลองสี่ชนิดด้วยกันนะครับ ไอ้พืชพวกนั้นเนี่ยมันจะมีเอทิลีนสูงแล้วเอทิลีนเนี่ยมันจะไปขับคลอโรฟิลล์ทำให้กล้วยของเราเนี่ยเหลืองสวยงามนะครับไม่ต้องไปใช้แก๊สนะครับมาบ่มนะครับมาดูนะครับ วันนี้ พืชสี่ชนิดมีอะไรบ้างหนึ่งนะครับก็คือ ใบขี้เหล็กนะครับใบใบขี้เหล็กนะครับเราเคย test มาแล้วหนึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาเปรียบเทียบกันอันนี้สองใบฉำฉาหรือว่าใบจามจุรีนะครับใบจามจุรีหรือใบฉำฉานะครับ แล้วก็กล้วยเครือนี้เครือเดียวกันนะครับเครือเดียวกันนะครับ กล้วยแล้วก็ อันนี้จะเป็นใบมะรุมครับใบมะรุม นะครับพืชที่ที่เราเอามาใช้ก็คือเป็นใบมะรุมส่วนอีกอันหนึ่งนะครับก็คือสะเดานะครับใบสะเดา ใบสะเดานะครับเดี๋ยวเรา บ่มในโอ่งเดียวกันเลยครับภาชนะของเราก็คือโอ่งมังกรนะครับโอ่งมังกรใบนี้นะครับ โอ่งมังกรใบนี้เดี๋ยวเราจะลองด้วยฟางนะครับฟางข้าวพวกนี้ครับนะครับฟางข้าวพวกนี้แล้วเราก็ <coughs> จะเอากล้วย ต่างๆนะครับเหล่านี้ลงไปวางนะครับเดี๋ยวเราโรยฟางไปบางๆก่อนเพราะว่ามันมีพื้นฐานของฟางเดิมอยู่แล้วนะครับเลยก็เลยไม่ค่อยมีประเด็นเท่าไหร่ แล้วเดี๋ยวเราจะเอา พืชนะครับพืชแต่ละชนิดเนี่ยวางแบ่งครึ่งวางไปก่อนนะครับแบ่งครึ่งวางไปก่อน อันนี้เอาเอาเอาใบขี้เหล็กก่อนแล้วกันนะครับอันนี้คือใบขี้เหล็ก เอาใบขี้เหล็กวางไปก่อนอันนี้เดี๋ยวมันจะปนกัน นะครับใบขี้เหล็กวางปุ๊บ นะครับ เอากล้วยวางนะครับ เอากล้วยนะครับเอากล้วยหวีนี้หวีของเขานะครับที่เราแบ่งเอาไว้แล้วเมื่อกี้นี้วางไปวิธีการวางกล้วยก็วางคว่ำลงไปนะครับเพราะว่าถ้าเราวางด้านนี้ครับไอ้ด้านนี้ลงไปเนี่ย กล้วยเวลามันสุกแล้วมันมันจะดำไม่สวยนะครับเราก็จะวางแบบนี้นะครับเราจะวางแบบนี้ แล้วก็เอาใบขี้เหล็กที่เหลือนะครับเอาใบขี้เหล็กที่เหลือมาคลุมมัน อันนี้ก็ก็จะชัดเจนนะครับแยกกันชัดเจน อันนี้สอง นะครับ พืชอันที่สองนะครับ เราก็จะเป็นใบฉำฉา ใบฉำฉาวางรองก่อนนะครับเดี๋ยวใบฉำฉาวางรองข้างล่างก่อน นะครับใบฉำฉาวางรองข้างล่างก่อน ใบฉำฉาวางรองข้างล่างปุ๊บ นะครับเดี๋ยวเราก็จะเอากล้วยนะครับมาวาง เหมือนเดิมนะครับเราก็จะวาง วางฝั่งนี้แล้วกันอืม จะได้ไม่เกะกะกัน จะได้เห็นชัดๆ จะได้เห็นชัดๆนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือ พืชชนิดต่อไปก็คือใบมะรุมนะครับเอาใบมะรุมนะครับ ใบมะรุมจะน้อยสักนิดนึงแต่ว่าผมว่าไม่น่ามีประเด็นอะไร ขยับไปข้างบนหน่อยก็ได้อ่าใบมะรุม ใบมะรุมตรงนี้นะครับใบมะรุม ใบมะรุมนะครับใบมะรุมตรงนี้ เราก็จะวางด้านบนนะครับเราจะวางด้านบน แล้วก็เอา เอาในส่วนของใบมะรุมเนี่ยคลุมเขานะครับ ก็เหลืออีกชนิดเดียวนะครับเหลืออีกชนิดหนึ่งก็คือใบสะเดา ใบสะเดานะครับใบสะเดา วางเหมือนเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เอาใบสะเดาคลุม โอเค หลังจากนั้นเราก็จะคลุมด้วยฟางนะครับเราก็จะคลุมด้วยฟาง โอเคครับผมก็เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวเรามาดูผลกันนะครับ ตอนนี้เรา บ่มด้วยพืชสี่ชนิด กล้วยเครือเดียวกันนะครับโอ่งใบเดียวกันนะครับ แล้วก็ทดลองพืชสี่ชนิดด้วยกันก็คือหนึ่ง ใบขี้เหล็กสองใบฉำฉาสามใบมะรุมสี่ใบสะเดานะครับสี่พืชสี่ชนิดนะครับเดี๋ยวเรามาดูผลกันนะครับว่าผล จากการใช้ใบพืช นะครับบ่ม ใบชนิดไหนจะมีประสิทธิภาพดีกว่ากันนะครับผมสามวันสองคืนเรามาดูผลนะครับเรามาดูผลกล้วยเล็บมือนางนะครับที่เราใช้พืชตามธรรมชาติที่เรามีอยู่นะครับที่เรามีอยู่เนี่ยเอามาบ่มเขานะครับประกอบไปด้วยพืชสี่ชนิดด้วยกันคือหนึ่ง ใบขี้เหล็กสองใบฉำฉาสามใบมะรุมและสี่ใบสะเดานะครับมาดูผลเปรียบเทียบกันนะครับ ปัจจัยอื่นๆเนี่ยเหมือนกันหมดนะครับก็คือ เราบ่มด้วยโอ่งมังกรอันนี้นะครับ เราคุมด้วยฟางนะครับเราคุมด้วยฟางแล้วก็ใช้พืชทั้งสี่ชนิดนะครับ ใช้พืชทั้งสี่ชนิดเนี่ยในการที่จะบ่มเขานะครับอันนี้เรามาเดี๋ยวเรามาดูผลกันนะครับ เรามาดูผลว่าอันไหน work สุดนะครับเดี๋ยวเราเอาฟางก็ออกก่อน อ๋อเห็นแวบๆใบมะรุม ใช้ได้ครับใช้ได้ครับ อันนี้อันนี้อันนี้เป็นใบมะรุม เดี๋ยวเราเริ่มจากใบมะรุมก่อนก็แล้วกัน อ่าเราเริ่มจากใบมะรุมก่อนนะครับอันนี้ใบมะรุมเนี่ยใบมันจะเล็กเราก็จะเห็นดูนะครับโอเคนะครับก็โอเคถือว่าสวยเหลืองนะครับเหลือง อืมโอเคนะครับก็ถือว่า เหลืองสวยนะครับเหลืองสวย อันนี้คือใบมะรุมนะครับ ใบมะรุม เดี๋ยวเรามาวางวันนี้อ่านนะครับวางกล้วยอย่าวาง อย่าวางเอาทางด้านนี้ลงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวกล้วยมันจะช้ำแล้วดูจะไม่สวย นะครับใบมะรุมไปแล้วนะครับ มุมแรกนี่จะเป็น ใบขี้เหล็กนะครับใบขี้เหล็กโอ้ใบขี้เหล็กก็หืมงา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 ม สวยครับ ใบขี้เหล็กก็โอเคนะครับใบขี้เหล็ก อันนี้คือใบขี้เหล็กนะครับ เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันอีกทีนึงเอาใบใบมะรุมใบขี้เหล็กนะครับ ใบมะรุมใบขี้เหล็กอืม ปึ๊บอืมเราพยายามให้กล้องมัน ส่ายไปช้าๆหน่อยนะครับ ต่อไปเป็น อ่าอันนี้เป็นใบฉำฉา ว่าใบฉำฉาก็โอเคนะครับใบฉำฉาก็โอเค ใบฉำฉาก็โอเค ไอ้ตัวของ อุณหภูมิภายใต้ ใบไม้พวกนี้ครับใบใบพวกใบมะรุมใบอะไรเนี่ย มันมีความรู้สึกอุ่นๆมือนะครับมันมีความรู้สึกอุ่นๆมือ นั้นก็อาจจะมองได้ว่ามันมันก็จะ ขับความร้อนอยู่พอสมควรนะครับขับขับความร้อนอยู่พอสมควรอันสุดท้ายนะครับ เป็นใบสะเดาอ่าใบสะเดาเราก็จะเห็นใบสะเดาอยู่นี้เห็นไหมครับ ใบสะเดาจะเป็นแบบนี้ โอ้โหงามเหมือนกันครับโอเคถือว่า ใบทั้งสี่ชนิดเนี่ย ไม่ต่างกันเลยครับไม่ต่างกันเลย ความสามารถของมัน โอเคเลยนะครับ โอเคเลยนะครับ ทั้งใบอ่าอ่ะเราสรุปนะครับอันนี้ สามวันสองคืนนะครับสามวันสองคืนอันนี้คือกล้วยที่บ่มด้วย ใบมะรุมนะครับโอเคเหลืองสุกสวย อันนี้คือบ่มด้วย ใบขี้เหล็กใบขี้เหล็ก อันนี้คือ ใบฉำฉา ใบฉำฉารู้สึกว่าจะเขียวเหลือเยอะกว่าเพื่อนหน่อยหนึ่ง นะครับถ้าพูดถึงนะครับ ถ้ามองดูในภาพแล้วใบสะเดาก็ ใบสุดท้ายนี่คือใบสะเดา นะครับโอเคครับผมก็สรุปได้นะครับว่า พืชทั้งสี่ชนิดโอเคทั้งหมดนะครับโอเคทั้งหมดถือว่า ใช้ได้นะครับ นั้นก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเกษตรนะครับว่าจะเลือกใช้ใบไม้ชนิดไหนมาบ่มกล้วยของพวกเรานะครับเราจะใช้ธรรมชาตินี่แหละในการที่จะ ช่วย ในการ บ่มกล้วยของพวกเรานะครับใครปลูกมะรุมไว้อยู่ข้างบ้าน ก็เอาใบมะรุมมานะครับถ้าเรามีกล้วยแล้วเราอยากจะบ่มให้มันสุกสวยก็ใช้ใบมะรุมนะครับใครมีใบขี้เหล็กก็ใช้ใบขี้เหล็กนะครับใครมีใบฉำฉานะครับใบฉำฉานี่มีประโยชน์มากนะครับเอาไป เป็นปุ๋ย พืชสดนี่โอเคเลยนะครับใบแห้งๆก็เอาไปปลูก ต้นไม้ได้ใครมี ต้นสะเดานะครับต้นสะเดาก็เอาใบสะเดามานะครับพืชทั้งสาม สี่ชนิดเนี่ยมี เอทิลีนค่อนข้างสูงนะครับมันก็เอาเอทิลีนนะครับไปขับคลอโรฟิลที่ที่อยู่ที่กล้วยเนี่ย จนสามารถที่จะเอาไว้ นะครับเอาไว้ บ่มกล้วยของเราให้สุกเหลืองน่ารับประทานนะครับกล้วยเล็บมือนางนะครับจากสวนเกษตรเคอร์ฟิว สองพันยี่สิบ by นายช่างนะครับก็โอเคนะครับขอสรุปผลแค่นี้ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับมีสาระนะครับก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสวนเกษตรเคอร์ฟิว สองพันยี่สิบ by นายช่างนะครับเพื่อจะได้สามารถทำคลิปดีๆมาแลกเปลี่ยนความรู้กับเพื่อนๆเกษตรกรนะครับ ครับผมอันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ